ดวลจุดโทษก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ manchester united พบแอสตันวิลล่า คนแรกครับจะเป็นทางฝั่งวิลล่ายิงก่อนนะครับโอเลวัตกินครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โอนาน่าบินไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ถึงแล้วครับจังหวะนี้ครับ มาดูคนแรกของทางฝั่งปีศาจแดงกันหน่อยครับ เป็นมือสังหารอันดับหนึ่งของทีมครับอย่างบูโน่เฟอร์นันด์ครับอยู่ที่บอล เจอกับเอมิเลียโนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูแชมป์โลกครับบูโน่ขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับ1-1ครับ นิ่งมากครับบูโน่ มาดูคนที่2ครับของทางฝั่งวิลล่า มุซ่าดิยาบี้ครับเจอโอนาน่าดิยาบี้ยิงเรียบร้อยครับไปคนละทาง กดเลียดเข้าไปครับดิยาบี้ กลานาโชครับ เข้าเพื่อตีเสมอครับกลานาโชซัดเข้าไปตรงกลางครับตีเสมอเป็น2-2คนที่3ครับไบเล่ ยิงลูกนี้ก็ตรงกลางเลยครับมา หลอกหน้าเท้าได้เนียนจริงๆครับจังหวะนี้ ลัสมุดฮอยลุนครับฮอยลุนยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาร์ติเนสเกือบปัดได้ครับ ลูกาดีนครับคนที่4ของวิลล่าขาหยับแล้วยิงเสียบคานเข้าไปเลย โอ้โหไปถูกทางแต่ก็บินปัดไม่ถึงแล้วครับโอนาน่าครับ มาดูทางฝั่งมาคาร์แรดฟอร์ดครับขาหยับมาแล้วซัดเต็มข้อเสียบคานเหมือนกันครับโอ้โห มั่นใจมากครับแรดฟอร์ดลูกนี้ คนที่5ของแอสตันวิลล่าครับ ยิงเข้าเพื่อกดดันปีศาจแดงก่อนเลยนะครับ ดักลัดลุยครับอยู่ที่บอลเจอโอนาน่า ขาหยับแล้วยิงเลียดเข้าไปครับโอ้โห เอาละครับแบบนี้กดดันคนต่อไปของปีศาจแดง manchester united แล้วครับ ไม่เข้าแพ้นะครับ จะเป็นทางด้านของคริสเตียนเอริกเซนครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับอยู่ที่มาร์ติเนสแล้วครับลูกนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับเอริกเซน นิ่งมากครับจังหวะนี้ครับตีเสมอเป็น5-5ครับ มาดูซานิโอโลกันหน่อยครับคนที่6ครับเลือกยิงลูกนี้โอนาน่าปัดได้ครับโอ้โหเอาละครับ แบบนี้โอกาสปิดเกมของ manchester united มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้แล้วเป็นจอมเก๋าอย่างคาเซมิโร่ด้วยครับ เข้าเพื่อปิดเกมครับคาเซมิโร่ ย่องมาแล้วยิงนิ่มๆครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม เป็นทางฝั่งของทีมเยือนครับปีศาจแดง manchester united ครับบุกมาเฉือนชนะลูกโทษที่จุดโทษแอสตันวิลล่าไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้